เป็ดหนึ่งตัวนะทำได้สามเมนู อันนี้เป็ดเขย่าหรือเป็ดทอดนั่นเอง แล้วก็มีต้มนะ มีอ่ำนะที่ใส่เลือด แล้วก็มีลาบ ซึ่งจะหมดแล้ว
อันนี้ก็โอเคแล้วเนี่ยเนี่ย
ลองซุปแล้วเหรอนี่
ตัวแล้ว ใช่เนี่ย
มันคือแดงจึงคืง
เห็นไหมเลือดมีไอไหมเนี่ยเห็นไหม
เออมีไอแล้ว
น่เห็นไหม ก็คือผ่านความร้อนด้วยไง
อ๋อเหรอ
เนี่ย
เทใส่ลาบที่เราปรุงแล้วนะ เขาจะเรียกว่าอ่ำเป็ด
อันนี้อีกหนึ่งเมนูครับ
ครับอันนี้คือทอดนะครับ ต้มอันนี้ต้มสด
อืม
ต้มแซ่บ
อันนี้อันนี้ก็เป็ดเป็ดอืมเผาเป็ดแก่เป็ดอ่อน
โอ้ยเป็ด ประมาณที่เขาแก่หมดแล้วครับ
อืมจากโลครับตัวนี้
บรุษ สองสามโลครับประมาณประมาณสามโล เป็ดแซ่บอยู่ดอกครับแต่มันแห้งกรรมวิธีมันยาก คิดแล้วก็ไป กินตำหุ่งพุ่น เมื่อย แล้วก็เอาส่วนที่มันเครื่องออกก่อนนะฮะ
ลาบเป็ดครับ
โอ้โหเกือบแล้วเนี่ย
นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือไข่หำนะครับ
นี่เลยครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ละ
เขาเรียกว่าไข่ไข่ไข่ลังนะฮะ อ่าเก็บไส้ครับ เพื่อไม่ให้มันกระจายครับเวลาลงหม้อ ต้มอันนี้ต้มสด
อืม
ต้มแซ่บ มีกระดูกเป็ด ขิงข่าตะไคร้
อืม
เออดับคาว
นี่นะครับ
อันนี้คือทอดครับ เขาเรียกว่าอะไรทอด เมนูทอด
ทอดแกล้ม
ทอดกับแกล้มครับ
อื
อันนี้คือหมัก
มอันนี้หมัก อันนี้อีกหนึ่งเมนูครับ
ครับอันนี้คือทอดนะครับ ทอด กระดูกเป็ด มันเยอะแล้ว
และนี่คือเป็ดเขย่านะคะทุกคน นี่ถึงมันจะดำไปนิดหนึ่งแต่ว่ามันโคตรอร่อยเลยนะ อันนี้เป็นเป็นกระดูกกระดูกทอดใช่ไหมเพราะว่าเราเลาะเอาเนื้อมันไปทำลาบแล้วใช่ไหมอันนี้ก็ปรุงธรรมดาเลยนะซีอิ๊วขาวผงชูรส น้ำปลาปรุงปกติเลย แล้วก็เอาไปทอด พอทอดเสร็จใช่ไหมเราก็เอามาใส่ในหม้อไว้ แล้วตอนที่มันร้อนๆอยู่อ่ะแล้วก็เอาพริกป่นโรยนิดนึงพริกไทยแล้วก็รสดีจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดแล้วก็เขย่าจึ้ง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  แล้วมันก็จะมีรสชาติแบบว่า เผ็ดเผ็ดปลาแรมปลาแรมนัวนัวนิดนึงเฮ้ยมันดีดูกระดูกอยู่จานเราเป็นตัวอย่างสิเราแทะไปเยอะมากเลยอะ จริงแต่มันจะแบบกินยากนิดนึงแต่มันโคตรอร่อยเลย หืมฟันจะหักแล้วเนี่ย
อืม
เวลาต้มเสร็จมา
อันนี้ค่อยมาซอย
อันนี้เนื้อมันครับเนื้อ
ไว้ใส่อัน
ไม่เป็นไร
อันนี้
มันลาบมันดิ มีแค่กระเทียมครับ
กระเทียม
รวน มีเนื้อเป็ดนะครับกระเทียมคือมันต้องรวนกระเทียมเพื่อกลิ่นหอมแล้วก็ดับคาวเป็ด ไฟต้องพอดีนะแต่ว่าไฟมัน อ่อนไปนิด ได้ ครับ โอ้เป็ดมันมีหลายสูตรครับที่ทำ อันนี้เราคือเราไม่สับ ไม่สับไม่ละเอียดคือซอยแต่พอทำเสร็จก็คือเอามารวน ใส่กระเทียมใส่แล้วเข้าไปแล้วมันจะหอมอันนี้เป็นสูตรแล้วแต่ใครจะพลิกแพลงทำเอา มันกิน
อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ อันนี้คือเป็ดที่เรารวนแล้วนะทุกคนข้างในก็จะมีเครื่องในด้วยนะ แล้วก็เนื้อเป็ดนะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดไปแล้วนิดนึงให้มันหอมๆนะ แล้วก็มีหอมแดงซอย
ปรุงต้มไหม ชิม ชิมต้มเลย
นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นผักแล้วก็จะใส่มะนาวด้วย อันนี้จะเป็นขั้นตอนปรุงแล้วนะคะทุกคน
เอามานะ ใช่ฮะ
ก็จะบีบมะนาว อันนี้เราใช้มะนาวสองลูกนะ เป็ดตัวหนึ่ง
มันตัวใหญ่มากแต่ว่าเราก็กะเอาเผื่อคนไม่ชอบบางคนอาจจะไม่ชอบเปรี้ยว
ตัวใหญ่มาก
อืม
แล้ว ถ้ามันไม่เปรี้ยวเราค่อย เพิ่มเติมได้ บางคนเขาไม่ใส่ปลาร้า
มันต้องใส่เพื่อความนัวหนูก็ชอบนะ
แต่เราจะใส่เพราะมันจะเพิ่มความนัวเข้าไปนิดนึง
อ๋อเห็ด
กะไปนิดนึง
โอ้ร้อนนะครับ
ครับ อันนิดเดียว อันนี้เราค่อยปรุง นี่คือข้าวคั่วข้าวคั่วนะครับ ใส่มันออกกลิ่นหอม เป็ดมันต้องหอม มากหลายแซ่บหลาย ผงนัวครับปลาชูปลาชูนะครับ
โอ้น้อยห้าเห็นว่าก็ได้ เป็นแต่บ่มีแห้งหย่ำนี่
ผงนัวนิดนึง
ทุกมื้อนี้ไทบ้านไทเมืองเขายอมรับได้แล้วล่ะการใส่ผงชูรสหลาย
บ่ใส่ผงนัวนะกูบ่ค่อยไปกินมันมันนัวมันขาดไปเลยมันจางจนเลยปรุงในกระเป๋าเนาะ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนการชิมนะทุกคน
ใช่ครับ
ต้องชิมคำใหญ่ๆ
ชิมดู
ชิมคำเล็กกันไม่รู้รสชาติหรอก เอาจริงๆ
เปรี้ยวใช่ไหม
อืมอร่อยแล้วว่ะแต่พี่เกี่ยวก็ได้นะน้องพอดีหมดแล้ว
คั่วไหม
เอาความรักอ่ะอืมเดี๋ยวบอกว่าอร่อยมากเลยอ่ะ
แบบเฮ้ย
เอาอันไม่ค่อยเป็นแล้ว
แปะไว้อย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อันนี้ อันนี้จะแบ่งไปใส่ เอ่อ ใส่เลือดนะ
อันนี้อันนี้คืออ่ำเลือดเป็ดนะครับ จะทำให้มันดับคาวก็คือใบตะไคร้จนเลือดที่เป็นก้อนเนี่ยให้มันละลายเป็นน้ำถ้าอยากถ้าอยากให้รสชาตินิดหนึ่งก็คือใส่เกลือนิดนึงอ่าเมื่อก่อนของชาวบ้านเขาจะทำก็คือทำตะไคร้เงี้ยคั้นจนเป็นก้อนเนี่ยจนมันละลายเป็นน้ำแล้วก็เอาไปเอาไปใส่กับลาบเป็ดเลย แต่เราคิดว่ามันบางคนก็กินได้บางคนก็กินไม่ได้ คือทำเลือดสุกแต่เลือดยังเป็นสีแดงอยู่
อืม
ปกติเลือดโดนไฟนะมันจะเป็นสีดำ
อืม อืม
อ่าอันนี้ก็ก็จะทำให้เป็นสีแดง หลักการง่ายๆ ละลายแล้วเนาะเป็นน้ำละ
อ่ะแล้ว
ก็คือเราพยายามคุมไฟแล้วก็คนตลอด เพราะว่าอ่าเราจะรู้ว่าเลือดสุกไม่สุกก็คือมันจะมีไอขึ้นมาแล้วเราจะคนไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยไฟก็คือให้มันอ่อนที่สุด เพื่อเราจะรู้ว่าความร้อนได้ได้ฆ่าเชื้อฆ่าอะไรของเลือดไปก่อน แต่เลือดมันก็ยังเป็นสีแดงอยู่ เนี่ยถ้าเราไม่ทำเลือดจะออกดำละข้าง
เอ้า ถ้าเกิดเลือดมันยังเป็นสีแดงอยู่เราจะรู้ได้ไงว่าสุกแล้วพี่ดอน
ๆก็ไอไอร้อนไงมันจะขึ้นตลอดเราก็คนตลอด
หรอ
ใช่เนี่ยข้างๆเนี่ยสังเกตข้างๆมันดำละเห็นไหมมันโดนความร้อนข้างๆคน
หมายถึงว่าสิมีไอขึ้นมาว่ะถ้าเกิดมันสุกนะ
ใช่ใช่
แล้วเวลาเอามาใส่ในอันลาบเนี่ยมันสิเป็นสีแดงคือเก่าแม่นบ่
คือ สีแดงใช่ครับก็คือเลือดสุกแต่เลือดยังเป็นสีแดง
อ๋อ
ถ้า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 เห็นไหมมันเริ่มละมันมันมันเริ่มหยอกดำแล้วเห็นไหมคือมันข้นละคราวนี้ก็โอเคแล้วเนี่ยเนี่ยในตัวละ
หรอสุกแล้วเหรอนี่
ใช่
เฮ้ยหลีบ่
มันก็มันก็แค่นั้นเนี่ยเห็นไหมเลือดมีไอไหมเนี่ยเห็นไหม
มันคือแดงจึงครึ่ง เออมีไอแล้ว
น่าเห็นไหม ก็คือผ่านความร้อนมาแล้วไง
อ๋อเหรอ
เนี่ย ต้องคนตลอดนะถ้าไม่คนจะดำเลยเนี่ยต้องคนตลอดถ้าเราหยุดปั๊บเลือดจะดำเห็นไหม
อ๋อ
เลือดยังเป็นสีแดงอยู่
อ๋อนี่คือพอแล้วใช่ไหมเอาไปใส่อันที่เขาล้วนไปได้ได้บ่นี่
เนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมอ่า ใช่เห็นไหมเนี่ยเลือดนี่เห็นไหม
อืมเห็นไหม
คนสุดใช่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ เออว่ะเฮ้ยแต่มันก็น่ากลัวอยู่นะ
เนี่ย
มันยังเป็นสีแดงอยู่เลยอะ
แล้ว
อันนี้จะเป็นเลือดแปลงนะทุกคน อันนี้มันสุกแล้วนะ แต่ว่ามันเชฟดอนทำให้สุกแล้ว แล้วก็
อืม
เทใส่ลาบที่เราปรุงแล้วนะ เขาจะเรียกว่าอ่ำเป็ด แล้วก็โคเลโคเล
คนก็ยังไงอะที่เขาเอาอะไรไอ้หอมไอ้นี่ไหม
โอ้ยแดงจึงวายขนาดนี้ใครจะกล้ากินน่ะ
เอาเอาอันนี้ นี่โรยโรยข้างหน้าพอละ พอเอาไปเลยเนี่ย ไปแล้ว อำ
อันนี้อ่ำนะ อันนี้เลือดเสียงแดงนี่คือสุกแล้วนะทุกคน
อำอำอำเลือดสด
แต่ว่าเราคงไม่กล้ากินหรอกเพราะเรากลัว อันนี้เราเราก็ไม่กินนะ แต่ว่าผู้ชายเขาจะกินกัน
เฮ้ย
กลัว เป็ดหนึ่งตัวนะทำได้สามเมนู อันนี้เป็ดเขย่าหรือเป็ดทอดนั่นเอง แล้วก็มี ต้มนะ มีอ่ำนะที่ใส่เลือด แล้วก็มี ลาบ ซึ่งจะหมดแล้ว ตอนขั้นตอนต่อไปเราจะมากินกัน
มันก็ไม่กินนะ อ่ะ
เป็ดเขย่าของเรา มันอาจจะสีสันแบบดำมืดไปนิดนึงนะ
อันข้ามมา
อ่า โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ตามพุทธ <laughs> ติดแก่มาก
อืม นัวเวอร์
อ่า
แล้วนี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะ มีใบมะกรูดทอดแล้วก็พริกทอดนี่เดี๋ยวเราจะสาธิตการกินให้ดู นี่นะพริกทอดนะ นี่ นี่เราจะห่ออย่างนี้นะ นี่ นี่อย่างนี้เลย ตึงตังตึงตัง อืม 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 ก็กรอบ
อันนี้คือต้ม
ผักบักพริก แล้วก็ใบมะกรูด
นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
กินครั้งแรกครับ อืม จากประตูกันไปจะสั่ง
เรื่องนี้ดี
อำแต่ถ้าตัวเองทำอ่ะจะกินอยู่
อันนี้จะเป็น อันนี้ หอมแดงนะ มันเข้ากันดีมากเลย
แซ่บตาแซ่บตา
อืม อืม